สวัสดีสบายดีพี่น้อง มากินลูกชิ้นนำเฮาเด้อพี่น้อง เฮาซื้อมาที่หน้าปากซอยพี่น้อง มีไส้กรอกพี่น้อง มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อ ได้เท่านี้แหละพี่น้อง ขี้เกียจยืนรอพี่น้องเอ้ย มันหลายคนน่ะนะ ก็เลย จักเฮาจักเขาซื้อกี่ไม้ เฮาจำบ่ได้ เขาเจ้าขายไม้สิบบาทนะพี่น้อง มีน้ำจิ้มพี่น้อง แล้วก็มีผักกินกับพี่น้อง มีกะหล่ำ มีแตงพี่น้อง ส่วนผักนั่นน่ะ จักผักหยังพี่น้อง ซื้อ เฮาซื้อรถตลาดเมื่อเช้า เฮาจำบ่ได้ว่าผักหยัง กิน เฮาเคยกินกับมันลูกชิ้นพี่น้องแซ่บ เฮาก็เลยเอามากินน่ะนะ เฮาเลยล้างมากิน มามาพี่น้อง มากินนำเฮาพี่น้อง มากินลูกชิ้นนะพี่น้อง เพื่อนๆคนใดที่เฮายังบ่ไปหานะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ที่นานๆจั่งไปหา อย่าว่ากันเด้อ บางครั้งเฮ็ดงานเลิกดึก เฮาก็บ่ได้ไปหาแบบนี้นะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เพื่อนๆที่เฮาไปหาช้าเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง หรือเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกคนอย่าว่ากันเด้อ ที่เฮาไปหาช้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่แวะเวียนมาหาเฮา ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง เท่านี้แหละพี่น้อง เฮาไปก่อนเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีสบายดี ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีสบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดี บาย